อ่าก็เมื่อกี้ใช่ไหม วงกลมใช่ไหม
มึงอยากมึงอยากจะเป็นเปรมมาแล้วมึงไปเจ๊งง่าพระมึงมึงไม่เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเลยเหรอ
เออเออ เออ
ไอ้นี่นี่มึง ก็ก็เป็นคนข้าคีมึงยังไม่มีขามังคำนึกขามังคำนึกคือคำนึกคั่วไปมึงยังไม่มีงับปะขาอะไรจะเอาคำนึกที่เป็น
<laughs> อ่ะ
ปรมัตถคำนึก
เอ้าก็คนธรรมดามันอยู่ในโลกปุถุชนโลกีอ่ะมันหาสำนึกเจอตรงไหนเพราะมันถูกหุ้มรู้หุ้มยาเนี่ยลูกภาคดำมันหุ้มตัวตนของมันอยู่อ่ะ แล้วจะไปเอาอะไรกับมันนะ
ใช่ไงมันถ้ามันมีคกิระลึกมันก็จะรู้กลัวกงของมันนี่มันขาดคกิ
อ๋อแสดงไม่รู้จักตัวตนใช่ไหมมนุษย์ทุกวันนี้
ข้อกุกคล้ายของหลักคำก็คือให้ปล่อยวางกลัวกงแกถามหน่อยถ้าเริ่มแรกของการปฏิบัติข้าพ่อไม่ยึดกลัวกงก่อนก็พ่อจะมีจุดเป้าหมายว่ากูจะทำไปเพื่อใคร
เออ
เพราะเพราะกองแรก
ถ้าไม่มีตัวตนมันก็ว่างเปล่าเลยนะ
ถูกเพราะกองแรกมันต้องทำเพื่อกลัวกูเองก่อน
เออตัวกูของกูต้องมาก่อนดิ
ถูกไหม ถูกไหม
เออ
ทีนี้ การปฏิบัติอ่ะมันมันจะต้องดูอย่างนี้ว่า อย่างก้งอย่างกลางอย่างปลาย
อ่า
อย่างปอย่างปลายก็คือปรมัตถ์ถ้าปรมัตถ์อ่ะคำข้อคุกข้องอ่ะ คือมึงไม่ต้องเอาแค่ข้อนึง
<laughs> วางให้หมด
คุก
กอะไรตัวไรตนดิลูกอย่างนั้นน่ะ
ก็บังปลายไงมึงเป็นปรมัตถ์ค่ะมึงไปยิ่งยิ่งแล้วไง
เออมันยิ่งยิ่งไง
แกข้ากองเริ่มก้งอ่ะมึงจะก้องมา
นับหนึ่ง
มามาคำเพื่อกลัวกงมึงไหม
เออตัวเองก่อน
เพราะเพราะทุกอย่างมันก็มีขักกาก่อนถ้ามึงไม่มีขักคามึงจะมีจุดเริ่มก้งครึ่งก้าวแรกได้ยังไง
อ่า
มันก็ยืนยืนอยู่ที่เลขขุงสิ
เออถ้าศูนย์มันก็ว่างเปล่ามันกลายเป็นจุดสุญญะกลายเป็นจุดศูนย์ว่างมันไม่ได้แสดงตัวตน
นั่งมึงเอาขุงไปไว้ที่ปรมักมึง
อ๋อ
มึงลองเอาขุงมาไว้ที่ปุกุชงที่ใครก็ชอบมั่งอะ
<laughs> เออถ้าศูนย์เอาไว้ที่ปุถุชนมันก็กลายเป็นหนึ่งมันก็ต้องเริ่มเริ่มเดินทางนับหนึ่งกันใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่ คือการเป็นขุงที่ปุกุชงคือบังเปล่าประโยชน์คือมึงไม่ได้ข้างชีวิตมึงให้เกิดประโยชน์
อ๋อ มันไร้สาระ
ใช่มึงไอ้ข่าวละ
โอ้ โอ้
มันอยู่ที่ว่ามึงจะเอาเลขขุงไปไว้ตำแหน่งไหน
โอ้มันไร้สาระ
ถ้ามึงเอาเลขขุงไปไว้ในชีวิตของคำว่าปุกุชงคงโกกีนะเทเวนชีวิตมึงไม่มีแก่งขาเลย
อ่ะ ไม่มีแก่นสาร
ได้ขาละมากๆเออ
ไร้สาระ อ๋อมันก็จะไหลไปตามโลกโลกีดิลูก
มันไม่เกิดประโยชน์มันใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งไปวังๆไง
อ๋อก็โลกนี้มันเป็นแบบนี้ทั้งนั้น <laughs> มันไม่มีสาระ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ครั้งงั้งมึงอยู่ที่ว่าไอ้คงคงงั้งมึงคิดจะคำหรือเปล่ากูถามหน่อย
<laughs> อ๋อจะตัดสินใจกระทำหรือไม่กระทำ
ถ้าคงเอาคือถ้าคงเอาคิดจะกระทำยังไงมันก็เริ่มก้าวเบิงไกขั้นที่หนึ่งเพราะว่าจริงไหม
อ่าจริง
เออ
โอ้หนูเก่งจังเลยเว้ย
กูไม่อยากจะเผยแพร่บบ เพราะถ้าเผยแพร่มันจะกลายเป็นเชื้อโรคแต่ถ้าเป็นเผยแผ่มันจะกลายเป็นร่มโพ
<laughs> ความรู้ร่มโพล่มไทร
ให้กับนกกาได้อิงอาไข
อ๋อเดี๋ยวนะถ้าเป็นเชื้อโรคอะไรนะเผยแพร่
เผยแพร่
อ๋อแล้วถ้าเป็นธรรมอ่ะลูก
เผยแผ่
เผยแพร่
เผยแพร่คืออะไร
มันคล้ายๆกันนะลูก
มันไม่คล้ายพอพึ่งกับพอพาน
อ๋อ ผอพึ่งกับพอพานมันต่างกันตรงนี้
พอพึ่งคือเป็นขี้พึ่งพิว
หัว หัวเข้าใน
พอพึ่ง
หัวหัวมันเข้าในมันหัวเข้าใน พอพานมันหัวออกข้างนอก
เออ
อ๋อ ผอพึ่งมันพึ่งพาอาศัยได้
เออ
อืม เป็นเพื่อนพึ่งพายามยาก
เขาเรียกว่ากูเอาของยิ่งได้มึงจะพูดยังไงก็ถ้ามึงถ้ามึงจะเป็นจอมแขจอมแขจอมแขมึงเคยเห็นปลาไหลอยู่ในน้ำมันเครื่องไหม
<laughs> โอ้ยมาอะไรอยู่น้ำมันเครื่อง
มัน
ดูเอาอะไรมาเปรียบเทียบอะลูก
พ่อพ่อมึงคิดดูสิเอาปลาไหลเข้ามากามึงก็ยื่นจงบุบมือไหมนี่แม่งไปอยู่ในน้ำมันเครื่องอีกมือป่ะ
อ่ะแล้วถ้ามันใส่สเก็ตเข้าไปอีกไม่เสด็จกันเข้าไปใหญ่เหรอลูก <laughs> ใส่
ปลาไหลบ้ามึงมีจีกันว่ะ
ใส่แล้วเอ้าใส่ปลาไหลใส่สเก็ตเห็นมันว่ากันนะ
เอ้ย
มันบอกลื่นมันบอกนักการเมืองอ่ะยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ต
มันมันมันคู่ปลาไหลยังไงมันเครื่องกูไม่ได้บอก ปลาไหลบ้านใครมีจริงมั้งมึงบอกกูไหวที
<laughs> ปลาไหลมีตีน
บีบีปลาไหลไม่มีจริงมีแต่หู
อ๋อมันใส่สเก็ตไม่ได้
เขาบอกว่าปลาไหลเขามันแก่กลัวมากๆมันก็มีหูมันจะมีหูออบ
<laughs> อ๋อมันออกที่หู
เอาพ่อไว้จิวไว้ว่ามันแก่กลัวมากๆอ่ะ
เอ อ มันเหมือนกับงูงูใหญ่งูอะไรพวกนี้นะงูเขาบอกจะมีหงอนงอกไงถ้า
แล้วก็ก็แกปลาไหลไม่ใช่หงองมันมีหูไง
อ๋อมันออกมันออกที่หู
เออ
โอ้โหน่ากลัวจังเลย
นั่นคือ ไม่ใช่นั่นคือมันแก่กลัวบ้าๆแล้วอ่ะคือเรียกว่าถ้ากินก็ไม่อร่อยว่ะ
แก อ๋อกินก็ไม่อร่อยแล้ว
อ่ะเนื้อมันมันเหนียวเปล่าหนังมันเหนียวเปล่าวะ
มันแข็ง เออไม่ควรกินปลาไหลที่อยู่ในน้ำมัน
น้ำมันเครื่อง
นี่คือสาระเออน้ำมันเครื่อง <laughs> ไม่ควรกินปลาไหลที่อยู่ในน้ำมันเครื่องใช่ไหมลูก
เอาพ่อ
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา
ยังไงต่อลูกปลาไหลใส่น้ำมันเครื่อง
ไม่ใช่เอาไปเกี่ยวไม่ใช่ตั้งคำถามเบอร์บอก
เอ้าก็หมดมันหมดเวลาแล้วลูก
เออก็แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน